ก่อนหน้านี้นี่ที่ไปเมื่อวันที่สี่เนี่ยที่ท่าชนะก็เร่งเปิดประตูระบายน้ำทุกบาน
ครับ
เพื่อที่จะเร่งระบายน้ำออกไปก่อนนะครับพร่องน้ำออกไปให้ออกสู่ทะเลโดยเร็วโดยเฉพาะตอนนี้นี่ช่วงทะเลน้ำค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็ลงนะครับก็สามารถที่จะระบายได้เร็วขึ้นเตรียมไว้เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์น้ำที่อาจจะมาจากบนเขาได้
อืม ครับ ครับ
นะครับรวมทั้งท่าฉางนะครับท่าฉางอำเภอท่าฉางก็
ครับ
เริ่มประสบที่จะน้ำมาแล้วนะครับตอนนี้นี่ห้าอำเภอนะครับสถานการณ์ล่าสุดก็คือที่อย่างที่ได้กราบเรียนไปแล้วห้าอำเภอ
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันเมื่อคืนนี่สถานการณ์เรื่องฟ้าฝนเนี่ย ก็ตกบ้างประปรายนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่าน้อยมาก
ครับ
นะครับซึ่งถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยฮะก็ สถานการณ์ในในระดับน้ำในพื้นที่ต่างๆก็จะลดลงตามลำดับ
ครับ
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่าทางสทนช
อืม
สถานการณ์บริหารจัดการน้ำแห่งชาติเมื่อวานได้ออกประกาศมาแล้วว่าสถานการณ์ในภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะสุราษฎร์ธานีเนี่ยยังมีสถานการณ์ของ ฝนฟ้านะครับที่จะตกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้อีกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทการที่จะ ขนของอะไรต่างๆก็ให้ไว้ที่สูงก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งลงมานะครับ
ก่อน ครับผม
ในขณะเดียวกันที่ทุกหน่วยไม่ว่าทหารตำรวจพลเรือนปภนะครับท้องถิ่น
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอทุกคนนี่พร้อม standby พร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่ในการที่จะช่วยเหลือ
ครับ
ดูแลบรรเทาความเดือดร้อนต่างๆของพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างเต็มกำลังความสามารถครับ